สวัสดีครับ Guten Abend วันนี้นะครับมีแบบฝึกหัดมา 1 แบบฝึกหัดนะครับ เกี่ยวกับการทำใบขับขี่มาฝากกันครับผม แบบฝึกหัดเขาสั่งเอาไว้ว่า den Führerschein machen การทำใบขับขี่นะครับคำว่าใบขับขี่อ่านว่า der Führerschein นะครับ แต่ในโจทย์นี้คือมีคำว่า machen เป็น verb แปลว่าทำเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเปลี่ยน der เป็น den นะครับ อันนี้ถูกต้องแล้วเป็น accusative กรรมตรงนะครับ den Führerschein machen นะครับทำใบขับขี่ Was muss man machen เราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับคำว่า muss man ตัวนั้นเป็นสีเขียวนะครับ muss ตัวนี้มาจากคำว่า müssen นะครับ เป็น verb 1 ใน 6 ของ verb ช่วยนะครับ Schreiben Sie จงเขียนนะครับ อันที่ 1 einen Sehtest machen นะครับ อันที่ 2 eine Fahrschule suchen นะครับ อันที่ 3 สเต็ปที่ 3 ที่ต้องทำ dort Unterricht nehmen สังเกตไหมครับ ลงท้ายด้วย verb หมดเลย machen suchen nehmen สเต็ปที่ 4 zum Amt gehen und den Führerscheinantrag abholen นะครับ verb มี 2 ตัวสำหรับสเต็ปที่ 4 คือ gehen ไปกับ abholen คือไปรับนะครับ สเต็ปที่ 5 den Antrag ausfüllen und viel zum Amt mitbringen สเต็ปที่ 5 ก็มี 2 verb เช่นเดียวกัน คือคำว่า ausfüllen คือคำว่ากรอกเอกสารกับคำว่า mitbringen แปลว่านำไปด้วยนะครับ สเต็ปสุดท้าย die Führerschein Prüfung machen นะครับ ก็คือ verb คำว่า machen กับคำว่า Prüfung die Prüfung แปลว่า test หรือแปลว่า exam นะครับ To do exam to do exam an exam ภาษา Deutsch เรียกว่า die Prüfung machen นะครับ แปลว่าทำข้อสอบ แต่ถ้าข้อสอบนั้นเขียนด้วยคำว่า test นะครับ จะเป็นเพศ der นะครับ der Test นะครับ แต่ den Test machen นะครับ อย่างเช่น den Sehtest machen ทดสอบสายตานั่นเอง เขาให้เรามาร้อยเรียงลำดับเหตุการณ์ว่าอะไรเกิดก่อนเกิดหลังนะครับ โดยใช้คำเชื่อมเหล่านี้คือ 1คำว่า zuerst แปลว่า first นะครับ แล้วก็ danach แปลว่าหลังจากนั้น und dann หลังจากนั้น dann หลังจากนั้นอีกเหมือนกัน und und และและอย่างนี้เป็นต้นนะครับ โดยที่ว่าสเต็ปสุดท้ายนะครับ จบด้วยคำว่า zum Schluss zum Schluss นะครับคำว่า Schluss เป็นคำนามที่มาจาก verb schließen แปลว่าปิดนั่นเองนะครับ อ่ะ เรามาดู อันที่หนึ่ง Zuerst muss man einen Sehtest machen ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องเข้าทดสอบสายตานะครับคำว่าแบบทดสอบสายตานะครับก็คือ Sehtest นะครับ ข้างหน้าคือคำว่า einen นะครับ เพราะว่าเป็นการพูดถึงเป็นครั้งที่หนึ่งนะครับ เป็น unbestimmt Artikel นะครับคำนำหน้าคำนามแบบไม่เจาะจงก็คือไม่ชี้เฉพาะนั่นเอง เลยใช้คำว่า 1 ก็คือคำว่า einen เพศชายนั่นเองนะครับ เพราะว่าถูก machen นะครับ Zuerst muss man einen Sehtest machen. Sehtest ก็คือทดสอบสายตา Danach muss man eine Fahrschule suchen. Suchen แปลว่าหานะครับ Suchen หาอะไรหา eine Fahrschule eine Fahrschule เป็นโรงเรียนสอนขับรถนะครับ ด้านหน้าเขียนคำว่า eine มี a ลงท้าย 1 ตัว เป็นเอกลักษณ์ของเพศหญิงนะครับ เพราะฉะนั้น Fahrschule ก็เป็นเพศเดียวกับ Schule นะครับ Schule ก็เป็นเพศ die นะครับ die Schule die Fahrschule Danach คือหลังจากนั้น สเต็ปที่ 3 Und dann muss man dort Unterricht nehmen นะครับ Unterricht คือการเรียนการสอนนะครับ ใช้กับ verb nehmen แปลว่า take นะครับ เพราะฉะนั้นรวมกันแปลว่าเราเนี่ยเราต้องไปโรงเรียนไปเรียนนั่นเองนะครับ เราต้องเข้าเรียนทฤษฎีและปฏิบัติที่นั่นนะครับคำว่า und dann ก็คือต่อจากนั้น สเต็ปที่ 3 Dort แปลว่าที่นั่นที่ไหนที่ Fahrschule ที่เราหาได้แล้วนั่นเอง สเต็ปที่ 2 Dort คือที่นั่น สเต็ปที่ 3 สเต็ปที่ 4 Dann muss man zum Amt gehen นะครับ gehen แปลว่าไปนะครับ zum Amt ก็คือไปติดต่อส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับ ครูวงเล็บเอาไว้ให้ im Klammer ขนส่งนะครับ บ้านเราก็คือไปสถานีขนส่งนะครับ เอ้ยไม่ใช่สถานีขนส่งดิไปกรมการขนส่งนั่นเองนะครับ Und den Führerscheinantrag abholen แล้วก็ไปเอา Antrag ก็คือคำร้องคำร้องขอมีนะครับคำร้องขอมีใบอนุญาตขับขี่นั่นเองนะครับ สเต็ปต่อมา und und เห็นไหมครับสีชมพูสองอันคือ und und และและแสดงว่ายังไม่จบนะครับ und นับเป็นศูนย์นะครับ ก็เลยตามด้วยคำว่า man จะไม่พูด und muss man แต่เป็น und man muss den Antrag ausfüllen นะครับ เอกสารไม่ใช่นะครับคำร้องที่ไปรับมาแล้วสเต็ปที่4สเต็ปที่ 5 ก็ต้องมา ausfüllen ก็คือต้องมากรอกนั่นเองนะครับ und viel zum Amt mitbringen คำว่า mitbringen ว่านำไปด้วยนำมาด้วยนำไปด้วยได้ทั้งนั้นเลย ในที่นี้ถ้าเราอยู่บ้านแล้วเรา zum Amt gehen ก็คือเราไปนะครับ แต่ถ้าเราอยู่ที่ Amt อยู่แล้วนะครับ ใครมาติดต่อส่วนราชการสมมติเราเป็นเจ้าหน้าที่ก็คือมานั่นเองนะครับ mitbringen so viel ในที่นี้คือเอามาหลายอย่างเลยประกอบไปด้วยอะไรบ้างตัวอย่างเช่น den Sehtest ในที่นี้ก็คือผลการทดสอบสายตาในสเต็ปที่ 1 นั่นเองนะครับ ถ้าทดสอบสายตาแล้วไม่ผ่านก็ไม่สามารถทำใบขับขี่ได้นะครับ อันที่ 2 แน่นอนเราไปสอบใบขับขี่ก็ต้องมี den Ausweis นะครับ Ausweis นะครับลงท้ายด้วย s 2 ตัวเลย Ausweis แปลว่าบัตรประจำตัวประชาชนนั่นเองนะครับ Identitätsausweis และแน่นอน nicht vergessen ก็คือ ein Foto นะครับ เอารูปภาพ เอาภาพถ่ายไปด้วยของตัวเราเองเนี่ยครับ ก็เหมือนเมืองไทยเนาะ อันนี้ สเต็ปสุดท้ายเขาใช้คำว่า zum Schluss นะครับ zum Schluss muss man zum Schluss นับรวมกันเป็น1นะครับ สีชมพูบรรทัดสุดท้ายด้านล่างเลย muss เป็นตำแหน่งที่ 2 เป็น verb ที่มาจาก müssen นะครับ พอผันเสร็จแล้วปุ๊บคำว่า man ตัวนี้เป็นประธานองค์ที่ 10นะครับครูเรียกว่าองคุลิมานนะครับ ก็เรียกสนุกๆนะครับ ไม่ใช่ 1 ใน 9 ของประธานที่เรารู้จักกันคุ้นเคยกันนะครับ ไม่ใช่ ich du er sie es sie sie wir แล้วก็ ihr ไม่ใช่นะครับ 1 ใน 9 แต่เป็นตัวที่ 10 นะครับ เวลาผันผันเหมือนกับ er sie es ง่ายมาก เวลาแปลแปลว่าเรานะครับ เป็นความหมายเป็น in general นะครับ เป็นแบบทั่วๆไปนะครับ แปลว่าใครก็ตามนะครับ แปลว่าพวกเราที่ทุกคนอะที่เข้ารับการทดสอบนะครับ ใครมาอ่านเจอป้ายก็คือเราพวกเราก็ได้นะครับ เป็นความหมายเชิงองค์รวมโดยรวมนั่นเอง ไม่ได้เจาะจงว่า du oder ich oder wir นะครับ ทุกคนเลย Zum Schluss muss man ทำอะไร die Führerscheinprüfung machen พอทำทุก step เสร็จแล้วสุดท้ายก็ต้อง die Prüfung machen ก็ต้องเข้ารับการทดสอบก็คือไปสอบนั่นเอง ซึ่งก็จะมีทั้ง Theorie นะครับ ก็เรียกว่าภาคทฤษฎีแล้วก็ Praxis ก็คือภาคปฏิบัติก็ต้องสอบขับขี่จริงด้วยบนท้องถนนนั่นเองนะครับ So แบบฝึกหัดนี้ครูชอบก็เลยเอามาทำคลิปมาฝากกันนะครับว่า 1. เราสามารถได้ฝึกการเขียนประโยคนะครับ โดยมี modal verb ที่เป็นสีเขียว แล้วก็มี verb ที่ลงท้ายคือ action verb จริงๆ ของแต่ละ step ลงท้ายด้วยสีเหลือง ซึ่งไม่ผันใดๆนะครับ ลงท้ายด้วย en นะครับ 2. เป็นการเรียงลำดับเหตุการณ์ว่าอะไรเกิดก่อนเกิดหลัง โดยใช้คำเหล่านี้นะครับที่เป็นสีชมพูนะครับ มี zuerst แปลว่า firstly ก็คือ step ที่ 1 แล้วก็ danach und dann und und แล้วแต่เลยว่าเราจะอธิบายเหตุการณ์ที่เราอยากจะพูดเนี่ยมันมีอะไรบ้างจำเอาไว้อย่างเดียวว่าสุดท้ายต้องจบด้วยคำว่า zum Schluss นะครับ zum Schluss แปลว่าสุดท้าย finally นั่นเองนะครับ so หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้ด้วยว่าการสอบใบขับขี่ที่ประเทศเยอรมันมี step อะไรบ้างนะครับ แล้วก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจทำกี่ step ทำอะไรบ้างนั่นเองนะครับคำว่าคำร้องคือคำว่า Antrag เป็นเพศชายนะครับ เวลาจะพูดใช้คำว่า den หรือไม่ก็ einen นะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราต้องไปทำอย่างเช่น กรอกเอกสารใช้คำว่า ausfüllen den Antrag ausfüllen นะครับ ไปรับไปขอคำร้องเอามากรอกที่บ้านก็เรียกว่า den Antrag abholen นะครับ อย่างนี้เป็นต้น so ฝากกันเอาไว้นะครับสำหรับวันนี้น่าจะเพียงพอแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อน Auf Wiedersehen. Tschüss.